เมนูในต่างแดนวันนี้ของป้าก็จะเป็นปลาหมึกผัดสมุนไพรค่ะ ก็จะมีหอมกระเทียม ข่าตะไคร้ ขิง หั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็ใส่ครกโขลกเลยค่ะ โขลกไป บุบบุบ ตำบุบบุบพอแหลกนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เครื่องที่เราตำไว้ ใส่ไปเลยค่ะ ผัดไฟอ่อนๆ พอหอมนะคะ ผัดหอมได้ที่แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไป นี่ก็จะเป็นปลาหมึกพริกแดง ใบมะกรูด ใบมะกรูดต้องฉีกนะ มันจะได้หอม น้ำมะกรูดจะออกกระชาย แต่เราก็ผสมตำลงไปแล้วแหละ หอมแดงนิดหน่อย ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง ซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้จะเป็นน้ำล้างครก นี่แหละสูตรเด็ดเลยแม่บอกทิ้งไม่ได้ น้ำตาลหน่อยนึง อันนี้ขาดไม่ได้เลยน้ำมันหอย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว สมุนไพรไทยเวลามาต่างประเทศไม่ต้องพกมานะ มีขายทุกอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโดนตรวจครั้งหนึ่งเราจะมีประวัติที่ไม่ดี นี่แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ หน้าตาดีมาก ลืมกะเพราแดง ขโมยกะเพราแดงแม่ซะหน่อย นี่กะเพราแดงโรยไปหน่อย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดปลาหมึกสมุนไพรค่ะ หน้าตามันดีมากเลย ปลาหมึกสมุนไพรไล่หนาวของป้านะคะ ต้องจัดการให้หมด รสชาติมันดีมาก โขลกสมุนไพรเนี่ยมันดี เราจะได้กินได้หมด แต่ถ้าเป็นดุ้นๆ ชิ้นๆ เสียดาย เราไม่เคี้ยวไง อันนี้เรากินได้หมดเลยไปพร้อมปลาหมึกเลย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ สุดยอด